สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Jinglebell Channel นะคะ วันนี้เบลจะมาชวนทำขนมโดรายากิโอริโอ้นะคะ เป็นเมนูขนมที่ส่วนผสมน้อยมากๆค่ะ และไม่ใช้เตาอบด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะตัวโอริโอ้ก่อนนะคะ ตัวนี้ค่ะเราจะใช้แค่ตัวคุกกี้ของเขานะคะ ตัวครีมเราจะไม่ได้ใช้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวโอริโอ้นะคะ มาทุบให้ละเอียดค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมแป้งกันค่ะ ก็จะใส่โอริโอ้บดนะคะ ที่เราบดไว้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเราบดไม่ละเอียดนะคะ เดี๋ยวแป้งเขาจะไม่เนียนค่ะ เราก็หาภาชนะนะคะ ที่เป็นด้ามแบนๆแบบนี้ค่ะ เราก็มาทุบให้เขาละเอียดนะคะ แต่ว่าถ้าใครมีเครื่องปั่นนะคะ ก็สามารถนำเข้าเครื่องปั่นได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทรายกับผงฟูนะคะ นมสดค่ะ ไข่ไก่ค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปผสมได้เลยค่ะ แล้วก็คนให้เขาเข้ากันนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะเอากระทะนะคะ มาตั้งไฟอ่อนค่ะ ตัวนี้นะคะเบลจะใช้เป็นกระทะทอดเคฟนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่มีค่ะ เราก็ใช้เป็นกระทะเทฟลอนปกติได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้น้ำมันนะคะ จุ่มกับกระดาษทิชชู่ค่ะ แล้วเราก็มาทากระทะนะคะ เพื่อกันไม่ให้เขาติดค่ะ พอกระทะเริ่มร้อนนะคะ เราก็หยอดแป้งลงไปได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเบลจะจับเวลาหนึ่งนาทีค่ะ พอครบหนึ่งนาทีแล้วค่ะ ก็พลิกด้านนะคะ จับเวลาอีกหนึ่งนาทีค่ะ พอครบหนึ่งนาทีแล้วนะคะ ก็ตักแป้งออกได้เลยค่ะ เช็ดกระทะเหมือนเดิมนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ทอดตัวแป้งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตีครีมกันค่ะ ไปนะคะ เราจะมาตีวิปครีมกันค่ะ ตัวนี้นะคะเบลจะใช้เป็นวิปครีมแบบหวานนะคะ เลยจะไม่ได้เติมไอซิ่งค่ะ เราก็ตีให้เขาตั้งยอดเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเบลก็จะใส่โอริโอบดลงไปนะคะ แล้วคนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ก็จะได้เป็นวิปครีมรสโอริโอนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ที่กดตัววงกลมนะคะ เราจะมากดตัดขอบเขาค่ะ เราก็กดลงไปเลยค่ะ ต่อไปค่ะก็จะใช้ตัวกดวงกลมอันเล็กนะคะ ตัวนี้เราจะมาทำเป็นหูนะคะ ตัวนี้ค่ะเราจะได้ทั้งหมด ห้า คู่นะคะ ก็กดไป สิบ ชิ้นค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบร่างกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะบีบครีมตรงกลางนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะติดหูค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดด้านบนค่ะ ต่อไปค่ะเราจะมาตกแต่งหน้าเขานะคะ ตัวนี้ค่ะเราก็จะใช้ตัวไว้ช็อกกระดุมนะคะ เราจะมาติดเป็นจมูกค่ะ ตัวนี้นะคะเบลก็จะใช้ตัวช็อกโกแลตละลายนะคะ เราก็เอาไปละลายในไมโครเวฟค่ะ เสร็จแล้วเราก็บีบเพื่อเชื่อมให้เขาติดกันนะคะ จะมาติดเป็นจมูกหมีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาวาดจมูกค่ะ ใช้ช็อกโกแลตวาดได้เลยค่ะ พอวาดจมูกแล้วนะคะ เราก็จุดตาค่ะ ต่อไปค่ะก็จะใช้ตัว coating สีชมพูนะคะ เราจะมาบีบแก้มเขาค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลย เมนูนี้ค่ะก็เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยค่ะ จะทำขายหรือว่าทำเล่นกับลูกช่วงปิดเทอมก็ได้นะคะ ยังไงว่างๆเพื่อนๆก็ลองไปฝึกทำกันดูค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจไปด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ไปแล้ว